ตอนนี้เป็นตอนเช้าตื่นมาประมาณ 7:30 จิ๋วเป็นคนปลุกเลยนะ จิ๋วตื่นที่หนึ่งเลย จิ๋วเก่งมาก น้องพริมเก่งมาก ตื่นที่หนึ่งเลย ตบมือหน่อย อากาศก็เย็นสบาย ลมพัดแรง น้องพริมเอาเสื้อกันหนาวมาใส่มีฮูดด้วยน่ารักไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ บูบูบู ตอนนี้สั่งอาหารเช้าแล้วเราก็มานั่งรอลงริมทะเล ร้อนเล็กน้อย เดี๋ยวกลับเข้าร่มดีกว่านะ แดดแรง กลับนะ จิ๋ว บ๊ายบายป๊าป๊าก่อนเลย ป๊าป๊า ป๊าเรียกหน่อย
จิ๋ว
ไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาเปลี่ยนชุดอะไรทั้งสิ้นเลยจิ๋วอ่ะกินข้าวแล้ว อาหารเช้านะคะ ของแม่ก็เป็นออมเล็ตเบคอน แล้วก็จะมีพวก toast เนี่ยจัดมาให้เป็นจานนะคะ แล้วของป๊าป๊าก็เป็นไข่ดาวเบคอน แล้วก็พวกข้าวผัดข้าวต้มอะไรก็สั่งได้เคยสั่งข้าวต้มหมูสับไปจานนึงยังไม่มา น้องพิมกินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ กินเสร็จก่อนป๊าแม่อีก กินหมดถ้วยเลยเก่งมาก น้องพิมหลับไปแล้ว เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวนะไปดูจุดชมวิว แล้วก็ไปเที่ยวหมู่บ้านชาวประมง ขับรถมาจากที่รีสอร์ทนิดเดียวนะคะ ไม่ถึง5 นาทีก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิว ทะเลสีสวยดีนะ แล้วก็มีเกาะด้วย บอกจิ๋วให้ดูจิ๋วไม่เข้าใจ จิ๋วไม่รู้ไม่ชี้ ใช่ไหมลูก ไม่รู้ไม่ชี้ ไหนบินเจออะไรลูก ให้หนูนอน5 นาทีแค่นี้เหรอ นอนน้อย ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านชาวประมงบางเบ้าแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวนะคะ อากาศร้อนมาก คือลมเย็นแต่แดดร้อน น้องสารจิ๋วมากเลยไปกัน เดี๋ยวเดินเข้าไปดู มันจะเป็นแบบมีขายของไม่รู้ข้างในเป็นไง พิมก็ชอบ อะไรพิมชอบเหรอลูก อุ้ยนี่มันเหมือนของอีโกะนี่น่าจะพายนะคะ มันบาดได้ ลูกอุ้ยมันคมนะลูกเดี๋ยวมันบาดมือหนู โอ้น้องชอบใหญ่เลย ของมาเนี่ย อันนี้บอกลุงนะคะ เขาบอกเป็นสีธรรมชาติเหรอ ไม่น่าจะใช่ ผ้าม่านเปลือกหอยสวยปะ น้องก็บอกสีพวกสีอย่างเงี้ยเป็นสีธรรมชาติมันไม่ได้สีเพ้นท์นะพวกเนี้ย เป็นสีของเขาเอง น้องพิมชอบเหรอลูกจับไม่ได้เดี๋ยวมันบาดมือลูกมันคม ไหนดูสิ สวยไหมคะลูกเออมันคืออะไรแบบกำไร ลูก พิมชอบก็ตายเลย ไม่เอาดีกว่าเนาะอย่าดึง คืนนะคะ เดี๋ยวดูน้อง นี่ หอยสแกลลอป เมื่อวานกินที่รีสอร์ทอร่อย กุ้งราคา เสือคุกกี้หอย เต่า พอดึกดึกดึกได้ตัวละ20เดี๋ยวเลือกให้แม่ตัวนะลูกนะ ตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันเนาะดูดิหางเบี้ยว ตัวนี้ไหมลูก ตัวนี้นะ เออจิ๋วตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แม่เลือกตัวนี้ละแม่เลือกตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอมันขาดลูก เรามาเดินเล่นที่หมู่บ้านประมงบางเบ้าค่ะ เส้นเดินข้างในเขาก็จะมีขายของที่ระลึกเยอะแยะเลย แล้วก็มันก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมง เดินเหนื่อยเลย หิวหิวมาก ต้องให้ป๊าป๊ากลับไปเอารถไปเอานมมา เพราะทีแรกนึกว่าจะเดินแป๊บเดียวแล้วกลับไปกินนมที่รีสอร์ท ปรากฏว่ามันเยอะเหมือนกัน ที่เดินอ่ะ ก็เลยนาน เลย นี่น้องพิมก็มีท่าเล่นแบบใหม่อ่ะกายกรรม จ้าเอ๋กับป๊าป๊า แล้วก็หันมาบ๊ายบายตบมือตบมือ น้ำนี่ก็เล่นไม่ได้เลย ทำไม่เลิกเลยอ่ะ ดูเด็กมันอาละวาดอ่ะเด็ก อ่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปรีสอร์ทละ บ๊ายบายหน่อยลูก